วันนี้นะครับเราจะมาดูในส่วนของตัว Receiver นะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยเขียนโปรแกรมที่เกี่ยวข้องกับ Intent มาละ ก็คือคำสั่ง start activity นะครับ โดย เราต้องการให้ตัว Android มันไป start activity ที่เราต้องการ หรือว่าตัวโปรแกรมที่เราต้องการ เราก็สร้างตัว intent ขึ้นมาแล้วก็ broadcast มันขึ้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็คือจะเขียนโปรแกรมเพื่อรับ intent ที่ตัวโปรแกรมอื่นเป็นคน broadcast ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็ เป็นไปได้หลายตัวนะครับ intent หลายตัวก็เราสามารถจะรับมันได้นะครับ โดยไม่ต้องขอ permission อะไรนะครับ ซึ่ง ในการรับตัว intent เนี่ย มันมีวิธีการเขียนโปรแกรมอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ย เราเรียกว่าตัว dynamic implement นะครับ dynamic implement คืออะไรก็คือ การ สร้างคลาสในการ รับพวก intent เนี่ย โดยฝังไว้ใน activity หรือว่าตัวส่วนโมดูลอื่นนะครับ ซึ่ง เราอยากจะ เริ่ม ฟังนะครับ แล้วก็จะหยุดฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการทำ receiver แบบ dynamic นะครับ จะเปิดจะปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการทำ static implementation นะครับ static implement เนี่ยเราจะสั่งเปิดปิดมันไม่ได้นะครับ ถ้าเราประกาศแล้วว่าเราจะรอฟัง intent ตัวนี้นะครับ ยังไงมันก็จะ start โปรแกรมเราขึ้นมาเมื่อมันเกิด intent นะครับ ก็ สองแบบเนี่ยมันจะเขียนต่างกันนะครับ ในส่วนของ static เนี่ยเราจะไม่มี activity ก็ได้นะครับ อาจจะเขียนเป็นโปรแกรมเล็กๆฝังไว้ พอมันเกิดเหตุการณ์ที่เราโปรแกรมไว้มันก็จะเรียกตัวโปรแกรมเราขึ้นมารันนะครับ ตัวอย่างเช่น การเขียนโปรแกรมพวกที่มันสตาร์ตตัวเองเมื่อเครื่องบูตนะครับ พวก auto run ต่างๆเนี้ยนะครับ มันก็จะต้อง implement เป็น static intent นะครับ เดี๋ยวใน lab นี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Dynamic ก่อนนะครับ เพราะว่า Dynamic มันจะเขียนง่าย test ง่ายนะครับ ในส่วนของ Static เดี๋ยวเราจะไปเขียนในบทถัดไปนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลองเขียน intent ที่ใช้ในการ ตรวจจับนะครับสถานะของแบตเตอรี่นะครับว่าตัวนี้แบตเหลือเยอะเหลือน้อยหรือว่ากำลังชาร์จ หรือว่ากำลัง discharge หรือแบตใกล้หมดแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียน คลาสขึ้นมาเพื่อดัก intent ตัวเนี้ย ซึ่งตัวระบบปฏิบัติการมันจะส่งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเราสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ เป็น empty activity โปรแกรมนี้จะมีแค่หน้าจอเดียวนะครับ ผมจะเรียกว่า my battery monitor ครับโปรแกรม monitor สถานะแบตเตอรี่ เดี๋ยวเราวาดหน้าจอก่อนนะครับ ก็ สำหรับตัวโปรแกรมนี้เราก็จะใช้ ตัว Text View ตัวหนึ่ง เอา ไซส์ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ Text View ตัวนี้เราจะโชว์ตัว status ของตัวพอร์ต USB นะครับของแบตเตอรี่ว่าตัวนี้กำลังชาร์จหรือกำลังอะไรเงี้ยจะโชว์เป็นข้อความนะครับ แล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เดี๋ยวเราจะโชว์เป็น ตัว slider นะครับ เดี๋ยวจะใช้ progress bar นะครับเดี๋ยวหา progress bar ก่อน progress bar ไหนเอ่ย progress bar <laughs> เอ progress นะครับ progress bar แนวนอนนะครับเอาไว้ข้างล่างนี้ ยืดนิดนึง ตัวนี้ชื่อ text view นะครับ ตัวนี้ชื่อ progress bar โอเคนะเดี๋ยวผมล็อกตัว constraint ตัว text view ให้อยู่มุมบนกลางหน้าจอ progress bar เอาไว้ใต้ text view แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางหน้าจอ โอเคนะครับแค่นี้นะครับ โปรแกรมมีแค่2ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปโค้ดนะครับ วิธีการ implement เนี่ย เราจะต้องสำหรับการเขียน receiver นะครับ จะต้องใช้ท่า OOP นะครับ เราต้องไปสร้างตัว class ขึ้นมาก่อน โดยตัว class เนี่ยเราจะต้องไปสืบทอดนะครับ ต่อมาจากตัว broadcast receiver class นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อย ไปเขียนโค้ด ส่วนที่จะให้มันทำอะไรเมื่อมันเกิดอีเวนต์นะครับ อยู่ข้างในนั้นนะครับ ก็step แรกนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสร้างตัว class receiver ก่อน โดยตัว class receiver เนี่ยผมจะเขียนไว้ข้างนอก on create นะครับ จะต้องเขียนไว้ on create โดยผมจะเขียนคลาสไว้ตรงนี้นะครับ my receiver อันนี้เป็นชื่อคลาสนะครับ ให้ไป extend มานะครับ จากตัว broadcast receiver ให้ไปสืบทอดมาอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะบังคับให้ implement นะครับ แต่ผมไม่อยากจะ implement ตรงนี้นะครับ จริงๆก็ implement แหละนะครับ เพราะว่ามันมีตัวมันอยู่นะครับ ผม implement นะครับ แล้วผมจะบังคับให้มันเป็น abstract เพราะเดี๋ยวผมจะใส่ตัวโค้ดที่เกี่ยวข้องกับการอัปเดต UI นะครับ การอัปเดต UI เดี๋ยวผมมาเขียนในนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไอ้นี้มันอยู่ใน receiver นะครับ มันจะไปรันข้างนอกนะครับ อยู่คนละ context กันกับตัวโปรแกรม Mega Activity เรานะครับ เพราะนั้นไอ้ส่วนของการเข้าไปพูด ในการจัดการกับพวก text box หรืออะไรพวกเนี้ย เราจะต้องมาเขียนในนี้นะหรือพูดง่ายก็คือ ไอ้ตัวคลาสเนี่ยมันจะมองไม่เห็น Object พวกนี้นะครับ มันไม่ได้ทำ binding จริงๆมัน bind ไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ท่า abstraction นะครับ เพื่อจะได้ยัดโค้ดเข้าไปได้นะครับ นะผมทำให้เป็น abstract ก่อน ผมทำให้เป็น abstract นะครับ on receive เนี่ย มันจะเกิดขึ้นเมื่อมี intent ที่เราต้องการนะครับ เข้ามา สิ่งที่เราต้องการก็คือตัวระดับนะครับ แบตเตอรี่กับสเกลแล้วก็ตัว bat value นะครับ Data มันจะโยนเข้ามาผ่านตัว intent ตัวเนี้ย นะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรมรับนะครับ ผมก็ประกาศ ตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า level อันนี้เป็นสถานไอ้เป็นความจุแบตเตอรี่ว่าเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมให้ไปดึงมาจากตัวแปร intent ตัวนี้นะครับ มันจะโยนเข้ามาใน extra นะครับ ตัวนี้ null ได้นะครับ ก็เลยต้องใส่ question mark นะครับ dot get int extra นะครับ ตัวกุญแจที่เราจะใช้ถอดเอา Data ตัวนี้ออกมา มันจะอยู่ใน Battery Manager นะครับ จริงๆก็เป็น string ธรรมดาเส้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาเมาส์ไปชี้ดูแล้วกันเป็นเขาว่าอะไรนะครับ extra level นะครับ ถ้าไม่มีก็ให้เป็น default เป็น0นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า intent ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็ให้มาโยน0มาเลย นะครับ ลองเมาส์ไปชี้ดูมันน่าจะโชว์นะครับว่า constant นี่คือคำว่าอะไร นี่นะครับ คือคำว่า level นั่นเองนะครับ คือ string เส้นนี้นะครับ ถัดมานะครับ ไอตัว level เนี่ย บางยี่ห้อบางรุ่นบางอะไรมันอาจจะบอกเป็นโวลต์เป็นแอมป์เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราอยากจะแปลงให้มันเปอร์เซ็นต์เราต้องรู้ว่าถ้าแบตเต็มเนี่ย นะครับไอ้ค่าเลเวลมันมีค่าเท่าไหร่นะครับไอ้ค่าตัวนี้มันเราเอามาจากสเกลนะครับ ว่า scale นะครับผมตั้งชื่อตัวแปรนี้ว่า scale นะครับ มันจะอยู่ในตัวแปร get int extra มันจะอยู่ใน constant battery Manager มันชื่อ extra scale ผมให้ default เป็น0ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวเราต้องมาหารนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเดี๋ยวมันเอา0มาหารมันจะเป็น infinity นะครับ ผมให้ default เป็น1นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว status นะครับ status ก็ ผมตั้งชื่อว่า charging แล้วกันนะครับ charging เท่ากับ intent dot get integer extra battery manager มันจะชื่อ extra status ตัวนี้จะเป็นสถานะของพอร์ต USB นะครับ ผมให้ default เป็นเลข0ถ้าไม่มีก็เป็นเลข0ต่อไปเราจะคำนวณตัวเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ สูตรก็ง่ายๆนะครับ หารเอานะครับ ผมเรียกว่า ตัวแปรนี้ว่า battery value นะครับ วิธีคำนวณก็เอา ค่าที่อ่านได้นะครับ อย่างตัวแปร level ปรับสเกลเฉยๆนะครับ หารกับ ตัวแปร scale นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราประกาศเป็น integer นะครับนี่มันเป็น integer นะครับ มันหารกันถ้ามันเป็นทศนิยมแล้วมันจะหารผิดนะครับแล้วผมตัว class type ให้มันเป็นทศนิยมก่อน สักตัวหนึ่งจะ cast ตัว level ก็ได้หรือจะ cast ตัวแปรสเกลก็ได้นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งขอเป็นทศนิยมก็พอละนะครับ โอเค แล้วคำตอบจะเป็นทศนิยมหนุนระหว่าง0ถึง1นะครับ แล้วก็คูณ100เข้าไปจะได้เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คูณ100เข้าไป เรียบร้อยนะครับ ตัวแปรแบตตัวนี้ก็จะเป็น ทศนิยมนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ ขณะนี้เราอ่านข้อมูลมาได้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าเรายัง แปลความหมายมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถ จะ set text ตัวนี้ได้นะครับ มันมองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำตัว abstract function ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ abstract function จริงๆผมน่าจะเขียนเป็น lambda ไปเลยเนาะไม่ได้นะครับ เขียน OP ก็ได้นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ผมตั้งชื่อตัวแปรนี้ว่า update แล้วกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ชื่อตัวแปรชื่อฟังก์ชันนี้นะครับ update โดยจะโยนค่าเข้าไปนะครับ 2 ตัวนะครับ ก็คือตัวหนึ่งเป็นทศนิยมนะครับ level battery นะครับ ตั้งชื่อตัวแปรว่า bat value นะครับ เป็นชนิดทศนิยมนะครับ แล้วก็ตัวแปรตัวที่2ชื่อ USB แล้วกันนะครับ เป็น integer นะครับโยนเข้ามา ไม่มี body นะครับ ลืมไปนะครับ มันไม่มี body นะครับ ผมต้องเอาตัวนี้ออก เป็น abstract function นะครับ จะไม่มี body ไม่มีโค้ดนะครับ มีแค่ฟังก์ชัน แล้วเราก็พอถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะจัดการโยนตัวแปร 2 ตัวเนี้ยเข้าไปในฟังก์ชันนี้ แล้วก็ให้ user ไปเขียนโค้ดข้างในเองนะครับ ก็โยนเข้าไปนะครับ อัปเดต ให้มัน call ฟังก์ชันนี้ ตัวแรกก็เป็น bat value ตัวแปรตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย bat value bat value นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือ charging ตัวแปรชื่อ charging เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือตัวคลาสเรานะครับ ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอัปเดตตัว UI จะอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวให้ user เป็นคนเขียนนะครับ จริงก็เราไว้แล้วคนเขียนนะครับ ก็จากนั้นนะครับเราก็จะเอาคลาสนี้มาใช้งานนะครับ ที่เราเพิ่งสร้างไปเนี่ยเอามาไว้ในนี้นะครับ ผมก็จะประกาศตัว UI ก่อนนะครับ เรามี edit เรามี text view ตัวหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่า text 1นะครับ เท่ากับ find view by id text view นะครับ r dot id dot text view นะครับ อีกตัวนึงเป็น progress bar นะครับ เรียกว่า progress 1แล้วกัน Progress bar นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะสร้าง Object นะครับ เราต้องเอาไอ้ตัวคลาสเนี่ยนะครับ มาสร้างเป็น Object ก่อนนะครับ ก็ประกาศตัวแปรอันหนึ่งผมตั้งชื่อว่า receiver นะครับ receiver เท่ากับ object เอามาสร้างเป็น object นะครับเมื่อกี้เราตั้งชื่อว่า my receiver มันก็จะฟ้องนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็น abstract นะครับ เป็น abstract มันจะต้อง implement ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ คลิกเสร็จมันก็จะขึ้นตัวเครื่องหมายนี้มา แล้วก็สั่งให้มัน implement นะครับ จะได้ไม่ต้องพิมพ์มือนะครับ ในนี้มันมี abstract อยู่หนึ่งตัวก็คือ abstract bat update นี้ตัวนี้นะครับ ก็กดโอเค มันจะขึ้นโครงไว้ให้นะครับ แล้วมันก็จะโยนตัวแปร 2 ตัวนี้มาให้เรานะครับ ตามที่เราโปรแกรมมันไว้นั่นแหละนะครับ แล้วก็จะใส่โค้ด update UI ตรงนี้นะครับ ก็ เราเซต progress bar ก่อนละกันนะครับ progress bar เรายังไม่ได้เซตค่า max min เลยนะครับเดี๋ยวผมเซตค่า max ก่อน progress 1 นะครับ dot max นะครับ ผมให้ max ที่100นะครับ100คือเต็มละนะครับ แล้วก็เซตค่า min นะครับ min ก็ให้เป็น0ต้องเซตไหมผมต้องเซต min ไหม นะครับ แล้วก็ min ไม่มีนะครับ เซตแค่ max อย่างเดียว min คงเป็น0โดย default อยู่ละ นะผมเซตแค่ max อย่างเดียว นะครับ ผมก็เซตค่าเข้าไปใน progress bar นะครับ progress 1 dot progress เท่ากับค่าที่เราต้องการให้มันเซตนะครับ ซึ่งตอนนี้เราโยนมาแล้วมันคือ bat value นะครับ แต่ว่า bat value เนี่ยมันเป็นทศนิยมนะครับ เป็น floating point นะครับ แต่ไอ้เจ้า progress เนี่ยมันรับแบบ integer นะครับ มันฟ้องว่า require เป็น int นะครับ แต่ว่าไอ้ค่าตัวแปรนี้เป็น float นะครับ แล้วก็ cast ให้มันเป็น int ซะ นะ cast ให้มันเป็น int ต่อไปก็เป็นตัว status ของ USB นะครับ ซึ่ง ไอ้ค่ามันโยนเป็นตัวเลขนะครับ เดี๋ยวต้องมาตีความหมายเองว่าเลข0แปลว่าอะไรเลข1แปลว่าอะไรอย่างเงี้ย นะครับ โดยผมจะใช้ when as a statement แล้วกัน ผมใช้ตัวแปรมาอันหนึ่งนะครับ ชื่อ USB status นี่ เท่ากับ when แล้วก็ ไปดูตัวแปร USB นะครับ ตัวแปรชื่อ USB จากนั้นก็ เขียนเอานะครับ ถ้าหากว่ามันมีค่าเท่ากับ battery manager dot battery status status charging ก็ให้ตัวแปร USB เนี่ยมีค่าเป็น คำว่า charging นี่เป็นคำว่า charging แล้วก็มี status อีกหลายตัวนะครับ ถ้าเป็น charging ตัวนี้ผมให้เป็นคำว่า discharging นะครับแบตกำลังปล่อยไฟ discharging ตัวนี้คือแบตเต็มนะครับ full แบตเต็ม แล้วก็สุดท้ายก็ สถานะไม่ชาร์จ มันจะเป็นคำว่า not charging นะครับ not charging นี่คือ อะไรนะ <laughs> ชาร์จไอ้เครื่องชาร์จเสียนะครับ จ่ายไฟไม่พอ not charging not charging แล้วก็ default นะครับ ก็คือเป็นตัวเลขอื่นนะครับ ใส่ไปอะไรดี I don't know I don't know สุดท้ายก็เรียบร้อยนะครับ เอาตัวข้อความนะครับ ไปใส่ใน text view นะครับ text 1 dot text เท่ากับ USB status เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าโปรแกรมยังรันไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้ประกาศให้ตัว receiver ตัวเนี้ยมันไปรับตัว intent ตัวไหนนะครับ เราต้องลงทะเบียน receiver ก่อนนะครับ ผมจะเขียนไว้หลังจากที่มีการสร้าง instance ของมันแล้วนะครับ ผมเขียนไว้ข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็คำสั่งในการลงทะเบียน receiver นะครับ คือ register receiver ตัวแปรตัวแรกก็คือ receiver นะครับ เมื่อกี้เราประกาศไว้ข้างบนชื่อว่า receiver นะครับ ถัดมาก็เป็น intent ที่เราต้องการ intent ที่เราต้องการจะให้มันทำงานนะครับ intent ตัวนี้นะครับ เราต้องสร้าง intent filter นะครับ ไม่งั้นมันมาหมดนะครับ เพื่อเรากรองเฉพาะ intent ที่เราต้องการนะครับ intent ตัวที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ จะอยู่ในตัวแปรชื่อ intent นะครับ intent intent dot action action เลยเอ่ยแบตเตอรี่มีเยอะแยะหมดเลยนะครับ หาแบตเตอรี่ change นะครับที่เราต้องการคือแบตเตอรี่ change นะครับ เรียบร้อยนะครับ อยากรู้เป็นคำว่าอะไรก็ลองเมาส์ไปชี้ดูนะครับ ไอ้ constant ตัวนี้มันเป็นคำว่าอะไรเอ่ย นี่ครับ คือมันคือคำว่า android intent action battery change นะครับ ถ้าคุณพิมพ์มือก็ต้องพิมพ์ประโยคนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เราเรียกมาจาก constant นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กดรันดูนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นเป็น discharging นะครับ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมตอนนี้มัน 98% นะครับ progress bar มันเลยขึ้นมาเกือบเต็มนะครับ เหลือมีนิดเดียวนะครับ ทีนี้ พอผมเสียบ พอร์ต USB ลงไปนะครับ ตอนนี้ผมต่อกับสายชาร์จไว้ นะครับ ต่อสายชาร์จเรียบร้อย เสียบพอร์ต USB ปึ้ง ชาร์จไหมเอ่ย ชาร์จแล้ว นะครับ ตัวนี้ขึ้นเป็น charging แล้ว ข้อความจะเป็น discharge อยู่ เอ๊ะทำไมข้อความไม่เป็นคำว่า charging เอ่ย ผมลองดึงออกนะครับ ดึงออกเป็น discharge ผมแบตมันเต็มนะครับ <laughs> มันน่าจะไม่ชาร์จนะครับ โอเคนะครับ เสียบทิ้งไว้แป๊บหนึ่งสถานะเปลี่ยนเป็น charging แล้วนะครับ มันจะต้องรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าตัว Intent ตัวเนี้ย iOS มันไม่ได้ยิงขึ้นมาตลอดเวลานะครับ มันอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่รุ่นมือถือนะครับ บางรุ่นก็อาจจะเร็วหน่อย บางรุ่นก็อาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมเอา charger ผมมาเป็น Quick Charge นะครับ มันน่าจะ ไปยุ่งกับตัว ระบบพอสมควรนะครับ มันก็เลยขึ้นสลับไปสลับมาชาร์จมั่ง discharge มั่งนะครับ แต่ถ้าผมดึงเคเบิลออกมันก็จะคงจะเปลี่ยนไปคำว่า discharge นะครับ เป็นคำว่า discharge ละ ถ้าแบตเต็มนะครับ มันก็คงจะขึ้นเป็น คำว่า full นะครับ ก็ ลองดูนะครับ <laughs> ว่า จะประมาณไหนนะครับ ก็ลองดูกันก็ได้ ลองชาร์จจนมันเต็มก็ได้นะครับ ก็ลองปล่อยให้แบตมัน drain ไปสักครึ่งนึงแล้วลองดูว่าตัว progress bar ตัวนี้นะครับ มันเหลือครึ่งเดียวหรือเปล่า นะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับสำหรับการเขียน receiver นะครับ แบบ static เอ้ยแบบ dynamic นะครับ เปิดปิดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ นี่เราเรียกว่าแบบ dynamic นะครับ สำหรับตัวโค้ดนะครับ เขียนประมาณนี้คือจริงๆ คือยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเราสั่ง regist receiver แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้สั่ง unregist นะครับ ถ้าหากว่า user สลับหน้าจอโปรแกรมเนี่ย ตัว receiver มันยังถูก regist อยู่นะครับ มันจะเกิดเราเรียกว่าเป็นตัว receiver leak นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดักถ้าโปรแกรมมันปิดเนี่ย เราจะต้อง stop ตัว receiver ตัวนี้นะครับ ก็ วิธีการนะครับ เราก็ไป Override นะครับ override code มานะครับ ในส่วนที่เป็น on ปิดโปรแกรมนะครับ ก็จะอยู่ที่ on stop นะครับ ก็ ลองไปหาก่อนนะครับ on stop จริงๆ ต้องเขียนที่ on pause นะครับ เขียนให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ถูกเลยดีกว่านะครับ เราจะ start ที่ on resume นะครับ แล้วก็ปิดที่ on stop นะครับ ผมจะไป on resume on pause นะครับ on resume เนี่ยจะเป็นส่วนของการ start ตัว receiver นะครับ On resume ตัวที่ 1 นะครับ แล้วก็อีกตัวคือ on pause นะครับ อันนี้คือจะเขียนแบบไม่ให้มัน leak นะครับ on pause สองตัวนี้นะครับ เราจะสั่ง start ที่นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาตัว receiver ตัวเนี้ยนะครับ ย้ายมาไว้ในนี้นะครับ มันจะ error เพราะว่า receiver ตัวเนี้ยมันเราไปสร้างไว้ในนี้นะครับ มันไม่เห็นนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องย้ายตัว receiver เนี่ยออกมาเป็น global นะครับ ก็ย้ายมันขึ้นมานะครับ ย้ายมาประกาศข้างนอกนะครับ เป็น res init เป็น object น่าจะต้องยกออกมาทั้งหมดนี้แหละนะครับ ถ้ายกออกไปก็จะไม่เห็นตัว text อีกนะครับ text ก็ประกาศไปข้างนอกอีกนะครับ ผมให้ประกาศเป็น my receiver ทิ้งไว้นะครับ โอเค ประกาศเป็น res init นะครับ แล้วเราก็จะมา init มันที่นี่นะครับ เป็น object ที่นี่ แล้วก็ code start เราจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ receiver อ๋อ ยังอยู่ใน on create อยู่นะครับ พลาดนะครับ <laughs> ต้องไว้ข้างนอก ไว้นั่นก็ไม่เห็นอยู่ดีนะครับ โอเค ก็จะมองเห็นละ on resume ติดเลยoverride should call super อ๋อ โอเคนะครับ ผมเอา super มันออกนะครับ มันต้อง call super class ด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมเผลอลบออกนะครับ โอเค ก็ สร้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ on resume ก็ จะ มา start นะครับ เพราะมันจะเกิด on create ก่อนนะครับ มันจะมารันตรงนี้ แล้วก็มารันตรงนี้นะครับ แล้วพอ user ปิดหน้าจอนะครับ เราก็จะให้มัน stop นะครับ ก็ unregister receiver แล้วก็ใส่ชื่อ receiver นะครับ คราวนี้ก็ไม่ leak ละ นะครับ ลองรันดูอีกทีนะครับ โปรแกรมก็ รันได้เหมือนเดิมนะครับพอผมดึง สายออกก็จะเป็นขึ้นเป็น discharge นะครับ พอเราปิดโปรแกรม ผมเสียบ สายขึ้นก่อน นะครับ ขึ้นเป็น charging ยังต้องเสียบเข้าไปอีกนะครับ ก็ charging ละนะครับ ผมก็กด home นะครับ เพื่อสลับโปรแกรม นะผมสลับโปรแกรมปุ๊บตอนเนี้ย receiver มันจะหยุดทำงานนะ เพราะว่าโปรแกรมเราไม่ได้อยู่บนหน้าจอนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคอยฟัง intent ตัวนี้ละนะครับ แต่ว่าเมื่อเราสลับกลับมาที่หน้าจอเดิมนะครับ สลับกลับเข้ามา มันก็จะกลับมาสตาร์ทใหม่นะครับ เพราะมันจะเกิด resume อีกครั้งก็จะกลับมาสตาร์ทอีกทีนึง ทีนี้พอเราดึงออกมันก็จะยังทำงานนะครับ เห็นมันยังดักอีเวนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับการเขียนตัว Intent Receiver หรือว่าตัว Broadcast Receiver เนี่ย แบบ Dynamic นะครับ ก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ ในโปรแกรมนึงคุณจะรับตัว Intent กี่ตัวก็ได้นะ คุณก็แค่ไปเขียน Receiver เพิ่มเพิ่มเพิ่มกองไปนะครับ แล้วก็ไป Regist กับ Unregist เพิ่มขึ้นมาในส่วนของที่คุณต้องการรับข้อมูลพวกนี้เพิ่มนะครับ ก็ ในส่วนของ Dynamic Receiver ก็จะจบที่โปรแกรมนี้นะครับ